ธรรมะบารมีศรีมงคล
อ๋อ สถานปฏิบัติสถานปฏิบัติธรรมธรรมะบารมีศรีมงคลนะครับตอนนี้เราอยู่
เขาทะลุเขาเรียกกันอย่างนั้นถ้ำ
อ๋อใช่ใช่ที่คำ
ถ้ำเขาทะลุ
คำเขาทะลุนะครับอำเภอศรีมงคลนะครับ
ไม่ใช่อำเภอ
ตำบล
ตำบลอำเภอไทรโยค
อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมนะอ่า
อืม เออถวายเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต สังฆทานานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆอิมานิสังฆทานานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุตัมหาตังทีครัตตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งสังฆทานพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายแด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทานพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข และขออุทิศส่วนกุศลให้พี่สาวต้นประดู่พี่สาววลีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราไปขอโชคขอลาภ ให้ มีความ
และสัมภเวสี
และสัมภเวสี ทั้งหลายทุกๆที่ทุกๆทางที่เราได้ไปขอให้ หลุดพ้น ขอให้มีความ สุขสิ้นกาลนานเทอญสาธุถวายครับ
สาธุ โอ้
ช่วยกันจับช่วยกันจับ
ขยับก็ยังไม่ค่อยจะไหวแล้วหลวงพ่อ
หลวงพ่อไม่ต้องขยับก็ได้ครับ ครับ
ไว้ให้พาลูก
สา อ่ะกดน้ำหน่อย
กรวดน้ำอย่างเดียว
กดน้ำอย่างเดียวครับ
รับพรนะนะ
รับก่อนครับผม
นี่วันพระด้วยนี่
เทดินอนพระด้วยเทดิเทดิเท
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปะติตังตุมหังกิปสเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณะโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโกวินา สัตตุมาเตภวตรายโยสุขีทีขายุโก
สา
ภวะพิวาชนสีทิสนิจังวุธาปจายโนจัตโรธรรมาวะทันติอายุวโนสุขังพลัง
สา
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเจริญธรรมสำนึกดีไม่เจ็บไม่จนเทินเจริญพ
สาธุอนุโมทามิ
ร อยู่เย็นเป็นสุขโลก
ครับสงกรานต์แล้วนะหลวงพ่อ
ทำงานต่อ
องค์เดียวด้วย
อยู่รูปเดียวด้วย สถานปฏิบัติธรรมธรรมบารมีศรีมงคลนะครับ
ลำบากนะอยู่องค์เดียวเนี่ย
ใครก็เรียกกันเขาทะลุ
ก็คือ
วัดเขาทะลุ
ถ้ำถ้ำเขาทะลุ
ถ้ำเขาทะลุถ้ำเขาทะลุใช่เดี๋ยวเราไปดู
ถ้ำเขาทะลุ
สำนักสงฆ์ถ้ำเขาทะลุ
สำนักสงฆ์ถ้ำเขาทะลุใช่
สำนักสงฆ์ถ้ำเขาทะลุ หลายๆคนจะไม่รู้จักเพราะว่ามันอยู่หลังเขาอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ หลังเขาทะลุมาอยู่ฝั่ง
แต่ว่าที่หลวงพ่อเขียนชื่อไว้หลวงพ่อตั้งเองชื่อ
อ๋อ
ธรรมบารมีศรีมงคล เพราะมันอยู่ในตำบลของศรีมงคลอำเภอ
อืม
ก็เลย
ไทรโยค
เลยให้มันคล้องจองกันในพื้นที่เนาะ
ใช่
โอเคไป
หลวงพ่อก็มาอยู่ยี่ห้าปีมาเนี่ย
ครับ
ยี่ห้าพรรษาไปแล้วตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราไปดู
ไป
ดูแม่ย่าฟ้าก่อน แม่ย่าฟ้า
ไป ไปก่อน
งั้นหลวงพ่อไปพักผ่อนเลยนะ
ครับครับครับ
ได้ครับได้
เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนิพพานะปัจจโยโหตุ
ครับสาธุสาธุครับ แม่ย่าฟ้าบอกมีคนได้รับโชคแล้วก็เอาชุดมาให้แม่ย่าเยอะมาก จุดธูปบอกแม่ย่าแล้วก็จุดธูปมงคลไว้แล้วเราขึ้นไปข้างบนแล้วลงมาก็จะเห็นได้เลขของแม่ย่าฟ้า โอเคป่ะ ตรงนี้แม่ย่าฟ้านะครับโอ้แม่ย่าฟ้า เข้าเลยเข้าเลย นี่คือแม่ย่าฟ้านะครับ
เปิดไปได้ อ่าเปิดแล้วเปิดโชคเปิดลาภ เนาะเปิดให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้รับโชค
แม่ย่าฟ้า
วันที่สิบหก เป็นตัวแทนนะครับในการขอโชคขอลาภฝาก เอฟ ซี ไม่อาจจะรู้จัก เอฟ ซี คืออะไร เอฟ ซี ก็คือผู้ติดตามพวกเรานะแม่เนาะ ก็ขอให้เขาได้รับโชคนะแม่เนาะ เดี๋ยวจุดธูปเลขมงคลเนาะจุดธูปไหว้ก่อน
ใช่เราจุดธูปเลขมงคลทิ้งไว้เนาะ
สาธุสาธุ ไปผู้ชมไหว้กราบไหว้แม่ย่าฟ้ากันก่อนนะครับ
แม่ย่าฟ้าแห่งแม่ย่าฟ้านะครับ แม่ย่าฟ้า ขอโชคขอลาภแม่ย่าฟ้าเดี๋ยวเราจะจุดธูปมงคลเนาะไว้หนึ่งชุดด้านล่างนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปยัง ถ้ำ
อืม
ถ้ำโลงศพกะลาง
ถ้ำเขาทะลุ
ถ้ำเขากี่พันปีนะ
สาม
สามพันปีนะครับ
อืม
วันนี้เรา
เนี่ยเลขทูปไว้ มา
เอาเอาเอาธูปที่นี่ไหมครับของแม่ย่าฟ้า
เอาให้ไว้ใช่ไหม
เออเอาเอารูปที่เราธูปที่เราเจอ
โอเคโอเคเออพา เอฟซี
เอฟซีใช่
เนาะมาฝากดวงฝากโชค ขอโชคขอลาภจากแม่ย่าฟ้าตรงนี้นะครับ
ขอ
เพื่อ ให้ลูกหลานได้มีเงินใช้เนาะมีเงินทำบุญนะครับ
เป็นสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์
ก็ขอให้ดลบันดาลโชคลาภให้กับลูกๆหลานๆที่มาขอโชคกับพวกเราในวันนี้ด้วยนะใครที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้รับโชคจากเลขธูปมงคลที่เราจะจุดในรอบวันที่
สิบหก
สิบหก นะครับสิบหกเมษายนขอเลขให้ตรงกับ เลขธูปมงคลตรงนี้ให้เป็นสามตัวตรงนะแม่นะหวยงวดวันที่สิบหก
เมษา
เมษายนนี้สาธุสาธุ ลูกขอโชคขอลาภเด้
เอาเอา
อ
ผมอะไรไปให้แม่ย่าเลย ใส่มือแม่ย่าเลย
ไปตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราจุดธูปมงคลไว้ชุดเดียวเนาะ แล้วเราก็จะเข้าไปข้างบนเนาะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน สาธุสาธุ อุเยอเยอุอากาสะ มะอะอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะ ลีตินะชาตินะชาลีโชคลาภไหลมา
นะชาลีติ
นะชาลีติ
สาธุสาธุ ปังๆนะแม่ย่านะ นานๆมาทีขอโชคขอลาภให้ปังๆให้คนรู้จักที่นี่หน่อยเด้อสาธุ เลขไหนเด็ดเลขไหนประเสริฐเนาะขอให้ออกเป็นสามตัว
แล้วก็ ธูปนี่เป็นธูปของแม่ย่าไอ้เป็นธูปของที่นี่นะ
ตรงๆเป็นธูปของวัดเขาถ้ำเขาทะลุ
เขาเขาทะลุใช่ สำนักสงฆ์เขาทะลุเลยเป็นธูปที่นี่
อ๋อเป็นสำนักสงฆ์นะทุกคนนะใครอยากจะมาก็มาได้นะพื้นที่นี้นะทุกคน
แล้วก็ไปดู
เนาะ ไปดูโลงศพสามพันปี
สามพันปี
ชาวกะลาง
ใช่ชาวกะลา
โอเค สาธุ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะแม่ย่าเดี๋ยวเราจะลงมาดูเลขธูปมงคลนะครับ
ไป
เดินทางสู่ ยอดเขาทะลุเนาะ เรา
ทำเขา
เราปิดปิดก่อนไหม
ปิดสิ
เพราะว่าเดี๋ยว ลิง ลิงจะคว้าทูปจะพาไปจะจะคว้าเลขมงคลไปซื้อ
อ่ะทุกคน เดี๋ยวก็ไปด้านบนกันนะทุกคน
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวเราค่อยลงมาดูเลขนะครับทุกคน
ว่าวันนี้แม่ย่าฟ้าจะให้เลขอะไรเรานะครับ
ใช่ครับไปครับ
เดินทางสู่ ยอดเขาทะลุนะครับเพื่อที่จะไปถ้ำ ถ้ำโลงศพกระหล่าง สามพัน ปีนะครับ เดินลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ แม่ยาฟ้านี่คือหนึ่งเลขเลยนะเลขธูปมงคลที่นี่ด้วยนะ ให้เลขเดียวเลย
เรียกว่าไม่ต้องเปิดประตูไปเลยนะซูมไป
แม่ยาให้อะไร
ห้า
ห้า
เจ็ดสอง
โอ้
ห้าเจ็ดสอง
ชัดๆเลยนะเนี่ย
อืมดูดิ
เป็นธูปของที่นี่นะครับไม่ใช่ธูปที่เขาเอามาเนาะ
ใช่ห้า เจ็ดสอง
เป็นธูปของที่นี่นะครับ แม่ยาฟ้าให้ห้าเจ็ดสองนะครับคู่ขี้มาครบนะครับ
นี่เอส
ครับ
ตรงก้อนหินที่แม่ย่านั่งมีเลขนะ เออชัดด้วยอ่ะ ทุกคนผมส่องให้ดู ชัดมาก
ห้าเจ็ดสอง
เปิดอ่ะ เข้าไปทำอะไร
เจอบริวารแม่ย่าด้วย อะไรอ่ะแย่เหรออุ้ย
ก็เหลน
จิ้งเหลนทอง
ทุกคนสังเกตเลขดีๆอ่ะทุกคนสังเกตเลขนี้นะเดี๋ยวผมจะชี้เข้าไปชี้ให้ดูนะครับ มัน มันจะเลขมันขึ้นอ่ะเอาแบบชัดๆเลยนะ มีเลขศูนย์ เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้เลขศูนย์ทุกคน ศูนย์ เห็นไหม ศูนย์ ตัวนี้เลขหกทุกคน ตอนนี้มันขึ้นมาเป็นเลขหกเลยนะ เนี่ยศูนย์หก แล้วมันมีเก้าอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ป่ะเอสเก้าป่ะ
อืม
เนี่ยเก้า แต่ตอนแรกมองตรงนี้เป็นหก หกหนึ่ง หกหนึ่งเก้านะแต่ว่าศูนย์เนี่ยชัด
ศูนย์นี่ใหญ่เลยนะ
ศูนย์น่ะชัดเลยเนี่ย มันจะต้องมาใกล้ขนาดนี้เลยซูมมาก็จะมั้ง โอ้โหเลย ขามันนะ ศูนย์ นะครับศูนย์หก แล้วก็นี้เก้า
ศูนย์
ชัดเหรอ นี่ยังไม่ชัดเหรอ ไหนศูนย์ นี่ไงศูนย์ ศูนย์ อ่ะ นี่เลขหก ไหนหก หกอ่ะ นู่นเลขเก้า ตรงนี้มั่งเลขเก้าอยู่ตรงนี้ เนี่ย ชัดเจน ไป โอเคทุกคนได้ประมาณนี้นะครับได้เลขประมาณนี้นะครับ
ครับด้านหลังผมนะครับคือแม่ย่าฟ้านะครับแห่งสำนักสงฆ์เขาทะลุแห่งนี้นะครับผมเมื่อกี้เราขึ้นไปด้านบนมาแล้วเนาะได้เลขประมาณหนึ่งเนาะเลขแม่ย่าฟ้าก็ให้อีกเลขหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปให้ตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขของ ที่เขาทะลุแห่งนี้นะทั้งเลขของพ่อปู่ด้านบนแล้วก็แม่ย่าฟ้าด้านล่างเนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับไปคนใหม่คนสองเลขแล้วก็น้องอองมาทุกอองนะครับ ขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับเทศกาลสงกรานต์เนาะไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้มีเงินทำบุญแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทุกคน ก็ถ้าเป็นศาลแม่ย่าฟ้านะครับก็ตรงนี้เราจะได้เลขเป็นห้าเจ็ดสองนะเลขธูปมงคลนะครับห้าเจ็ดสองส่วนฐานของแม่ย่าฟ้าก็จะเป็นเลขศูนย์หก เก้า